สวัสดีครับ พบกับผมเนาะก็คือเช่นเคยนะครับสลา สลาจันพันลายนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก สาม แปด หก สี่ สาม หนึ่ง สอง ห้านะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะ นะครับบอดีฝนตกนะครับก็ วันนี้พามารับชม ตัวนี้เป็นดาบงานสร้างใหม่นะครับเป็นดาบงานสร้างใหม่ อ่าเป็นงานล้อนะครับงานล้อแบบหลวงในราชการนะครับเป็นงานล้อดาบหลวงนะงานล้อดาบหลวงในราชการ ในส่วนของชุด fitting นะครับเป็นงานกลึงนะครับเป็นงานกลึง อ่ามีคอลูกแก้วนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามนะครับสามจุด แต่ว่าตัวส้นนะตัวส้นเป็นเหล็กยอดพระธาตุนะครับ แล้วก็ตัวด้ามเนี่ยถักจระเข้ขบฟันนะครับถักถักเชือกนะจระเข้ขบฟันนะครับแล้วก็ลงรักนะครับลงรักลงรักไปสองรอบนะครับ ส่วนตัวฝักอ่ะเป็นฝักไม้นะครับฝักไม้ล้นๆเลยนะครับ ลงลงชาติ ลงชาติไปหนึ่งรอบลงชาติแดงนะครับไปหนึ่งรอบแล้วก็ ลงรักทับไปอีกหนึ่งรอบ นะครับเมื่อ รักรอบที่หนึ่งแห้งนะครับก็ทารักเพิ่มไปอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็คือทั้งหมดก็คือรักสองรอบนะครับสีก็จะออกเป็นแบบสีปีกแมงกว่างนะครับสีปีกแมงกว่างก็จะออกสีน้ำตาล น้ำตาลสว่างสว่างแดงๆหน่อยนะครับน้ำตาลสว่างสว่างแดงๆหน่อย ก็คือมันจะสามารถเคลือบตัวตัวตัวไม้เนี่ยให้มีอายุได้ค่อนข้าง ค่อนข้างคงทน ได้นานเนาะ อ่าตัวดาบเนี่ยก็คือผมอันนี้เล่มนี้สั่งตีมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ประมาณหลายปีที่สั่งตีมาประมาณราวๆสามสี่ปีนะครับสั่งตีมาจากเขมราชนะครับอันนี้คือเป็นรูปทรงของดาบหลวงนะครับ จะเรียกว่าทรงหน้าลูกไก่ ก็เรียกได้นะเพราะว่ามันก็ลักษณะเดียวกับทรงหน้าลูกไก่นะครับอ่าหรือจะเรียกว่าทรงปลายตัดโค้ง ก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับเล่มนี้ผมสั่งตีก็คือ สันมีความหนาเป็นพิเศษก็ประมาณสิบสี่มิลประมาณราวๆสิบสี่มิล เป็นสันจั่วนะ สันจั่วไล่จรดปลายเลยนะครับไล่เก็บจั่วไปจรดปลาย นะครับ ใบดาบค่อนข้างแข็งแรงนะครับ กั่นดาบจะมีความยาวอยู่ประมาณขนาดนี้นะประมาณถึงตรงกลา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 งด้ามฉะนั้นสามารถฟันหนักได้นะครับฟันหนักได้มีความค่อนข้าง คงทนแข็งแรงนะครับฟันหนักได้เลยนะครับ ใบความยาวของใบ ลืม ยี่สิบสองจุดแปด ความยาวของใบดาบประมาณ ยี่สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ เก็บเก็บ ยี่สิบสาม นิ้ว คือสายหวดได้แบบ เต็มที่นะครับ ทีเดียวขาดแน่นอนนะครับอ่าสายหวดได้เต็มที่สายหวดสายสับเนาะ นะครับ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับผม งานสร้างใหม่เนาะ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝาก เพจ Facebook นะครับนายจันทร์พันลายนะครับหรือสลาจันทร์พันลาย ศูนย์ หก สาม แปด หก สี่ สาม หนึ่ง สอง ห้า นะครับ